หลังจากที่โครงการ Chef Cares ได้ดำเนินโครงการมาเกือบ 4 เดือนนะคะ ก็ได้จัดส่งอาหารให้กับทีมแพทย์ และโรงพยาบาลในทั้งส่วนของภาครัฐและเอกชน รวมแล้ว 17 แห่งด้วยกันค่ะ นอกเหนือจากนี้แล้วนะคะ ยังมีเจ้าหน้าที่กลุ่มเสี่ยง เจ้าหน้าที่รถไฟฟ้า อาสาสมัครสาธารณสุขด้วยที่มีส่วนช่วยในการป้องกันและต่อสู้กับโควิด -19 นะคะ ซึ่งก็สร้างความประทับใจให้กับผู้ให้และผู้รับค่ะ จนก่อตั้งเป็นมูลนิธิ Chef Cares เพื่อให้อาหารเนี่ยเป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือสังคมต่อไปค่ะ
Pork Wellington เป็นเมนูที่เชฟวุฒิศักดิ์วุฒิอัมพร เชฟแคร์ภูเก็ต หนึ่งในผู้ที่เข้าร่วมโครงการเชฟแคร์เลือกสรรวัตถุดิบที่ดีมีคุณภาพ สด ใหม่ ทั้งเนื้อหมูสันในคุโรบุตะและผักต่างๆ เช่นหน่อไม้ฝรั่ง เห็ดหอม นำมาปรุงรสด้วยความพิถีพิถันและใส่ใจ จนกลายเป็นเมนูที่แสนอร่อย เช่นเดียวกับโอลิวิเย รีมูแซง เชฟชาวฝรั่งเศสที่รังสรรค์เมนู finger แซนด์วิชไก่ กุ้ง หัวหอมและเบคอน ปลากระพงย่างซอสแครอทและผักกวางตุ้ง พิเศษสุดคือเมนูขนมฝรั่งเศสเมเดเลน วัตถุดิบทั้งหมดได้รับการสนับสนุนจาก CPF เจียไต เพื่อให้ได้คุณภาพอาหารที่ดี ส่งมอบให้กับแพทย์บุคลากรทางการแพทย์
It's a real pleasure for me to be part of the Chef Care and cooking for the medical staff, doctor and nurse. Today I feel very, very good. In Thailand, you say is a boon, is a very good boon. So I think I cooking with my heart today to help and support the people during this very difficult situation.
ก็ดีใจนะ เราได้ใช้ skill ของตัวเองมาช่วยหมอในยามวิกฤตแบบนี้ครับวัตถุดิบที่เราเลือกมาอย่างเป็นคุโรบุตะก็เป็น หมูปลอดสารใช่ป่ะมันมีคุณภาพแล้วก็อยากส่งต่อของที่มีคุณภาพเนี่ยให้กับคุณหมอ ซึ่งทำงานหนักแล้วก็เหนื่อย
อาหารที่ปรุงเสร็จเรียบร้อยและนำไปบรรจุใส่กล่องที่ได้มาตรฐานถูกเก็บอยู่ในอุณหภูมิความร้อนเหมือนได้รับประทานอาหารที่สดใหม่ โดยคุณมาริสาเจียรวนนท์ผู้ก่อตั้งโครงการและคณะผู้บริหารนิตยสารโวกประเทศไทยร่วมแพ็คอาหารในครั้งนี้ พร้อมทั้งได้นำไปมอบให้กับแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลพระราม 9 จำนวน 300 กล่อง เพื่อสนับสนุนและเป็นกำลังใจในความเสียสละและความทุ่มเท เป็นทัพหน้าช่วยดูแลรักษาผู้ป่วยและช่วยประเทศเอาชนะวิกฤตโควิด -19
เราก็ทำมาประมาณเกือบ2 เดือนเราก็ บริจาคประมาณ 22,000 กล่องนะคะ ทั้งรวมภูเก็ตกับที่เมืองที่กรุงเทพวันนี้เป็นพิเศษเพราะว่า Vogue เนี่ยมารวมงานด้วย เริ่มจากทำกับข้าวกับเชฟด้วยเราก็แพ็คของเราก็ให้มอบนะคะเรามาที่โรงพยาบาลพระราม 9เราก็ให้มอบให้อาหารอร่อยนะคะ lunch box ที่ทำด้วยที่เชฟที่ดังๆก็เราก็ดีใจที่เราก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะให้กำลังใจให้คุณหมอกำลังพยาบาล คุณหมอกำลังพยาบาลก็ดีใจที่ได้รับอาหารได้จากความรักนะคะ
โครงการนี้ได้มอบน้ำใจดีๆ ให้กับคนไทยด้วยกันเองทุกๆคน แล้วก็ถึงแม้ว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทย เราก็อยากจะสะท้อนให้เห็นแล้วก็พูดแทนคนอื่น ว่าสิ่งที่ทาง โครงการเชฟแคร์ได้ทำให้ แล้วก็ทำให้ทุกๆคนได้รับประทานสิ่งที่มีประโยชน์ แล้วก็ดีต่อสุขภาพเนี่ยก็เป็นขวัญและกำลังใจต่อบุคลากรทางการแพทย์ทุกๆท่านค่ะขอบคุณค่ะ
โครงการเชฟแคร์เป็นการรวมตัวของสุดยอดเชฟฝีมือระดับแนวหน้าของเมืองไทยจากร้านอาหารชื่อดังในกรุงเทพและภูเก็ตร่วมปรุงอาหารหลากหลายผ่านเมนูอาหารกลางวันที่เต็มไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการด้วยการปรุงอย่างใส่ใจแทนความห่วงใยให้กับทีมบุคลากรทางการแพทย์
เมนูอาหารแต่ละอย่างหน้าตาน่าทานทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการส่งมอบแทนกำลังใจทำให้มีพลังมากยิ่งขึ้นสำหรับบุคลากรทางการแพทย์นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 ค่ะ อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งกันนะคะ เนื่องจากเรายังมีคลิปวิดีโอให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกเพียบเลย และถ้าหากว่าไม่อยากพลาดการติดตามแบบสดๆ แล้วก็ติดตามเราได้ที่ Facebook TNN Live นอกเหนือจากนี้ยังมีอีกหนึ่งวิธีการในการติดตามเราได้หลากหลายช่องทาง นั่นคือการกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ